เฮ้ย เฮ้ย ยังไงยังไง
ทันอยู่ทันอยู่
เฮ้ยเฮ้ย
ทันปะวะ
โอ้ไม่ทัน
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยทัน
มี
ไอ้เหี้ยทำได้ไงวะ
ทำไมเป็นฝันดีที่เป็นฝันร้ายวะเนี่ย
มาเลงอยู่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 
เอแปดสิบของผม
เรียบร้อยเรียบร้อย
อยู่นี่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 
ยิงปืนมันยิงปืนมันยิงปืนมัน
ไถไถข้างไถข้าง
โอ้โห
อยู่กับผมอยู่กับผม
ทำไมมันถึกจังวะ
ยิงข้างๆอ่ะยิงข้างๆได้ไหม
ไม่ปืนปืนปืนลีนี่อยู่
ตรงนั้นลูกเบสมีใช่ไหม
เลยหนึ่งพันครับผม
ตรงนั้นลูกเบสแน่ๆเลย
โอ้
สี่แปดสิบสี่แปดสิบ
ไม่ใช่ลูกเบสเลยไม่ใช่ลูกเบสเลย
โอเคโอเคนั่นระเบิดเห็นแล้วเห็นแล้ว
อ่าใช่
ใช่สิ
ไปรีออมเลย
โอ้ไม่นะ
พุ่งไปเลยพุ่งไปเลยมันโหลดอยู่มันไอ้เหี้ย
มันเข้าไปดีแล้ว
เฮ้ย
ฟ้อง
จะเล่นซ่อนแอบกูใช่ไหม
รอรอ
ฟ้องฟ้องฟ้องรอฟ้องรอรอซีโร่รอซีโร่
ไม่มันมันมันเล็งดักเอออยู่
เรากล้องแตกยัง
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
โอ้โอ้รถถังล้วนเลยคน
โอเคนั่นแหละอันนี้ผมพูดไปแหละ
เมื่อกี้เราเราเอาไปเลยหันไปว่าเจอเจอเออยู่ข้าง
พี แอล จู่ๆก็ขึ้นอ่ะตัดลำกล้องมันไม่ได้เลย
กูก็มีควันนี่หว่านะกูไม่ใช้วะเฮ้ยเครื่องบิน
แล้วทำไมมันไม่กดเกิดวะ
เฮ้ยเครื่องบินระเบิดเครื่องบินระเบิด
เนี่ยแม่ง
ทิ้งระเบิด
แยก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 
เครื่องบินระเบิดเครื่องบินระเบิด
ไอ L I L I L I L
ไม่ว่าแล้วมันต้องเจอ
เรียบร้อย
ทิ้งแล้ว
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 ทิ้งแล้ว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  มันมีลำเหรอ
ระเบิด
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
อุ้ยเชี่ยไม่ทัน
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
เกือบ
เกือบที่สุดเกือบ
โอ้ย
แล้วใครไปเกิดคนเดียวต้องรู้ว่า
ทันนะสุดเดี๋ยวนะระเบิดลงหัวนะเดี๋ยว
อ๋อเอเลี่ยน ยู เอฟ โอ นี่หว่า
เอเลี่ยน ยู เอฟ โอ
สามเจ็ดเก้ากลางดิ่งลงมาแล้วครับผมไอ้สามเจ็ดเก้าไอ้คือสามพิธา
ไอ้เหี้ยไม่สอยเก้าไม่เจ็ดตี
ถอย
มาแล้วนะมาแล้ว
ถอย ถอย
เออ
ซุปเปอร์ซุปเปอร์
เอโดนยึดแล้ว
มาละซุปเปอร์มาละ
โอ้พีเอล
เอโดนยึดแล้วนะ
ไฮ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 
เย้ตังขึ้นมาแสนห้าแล้ว
เออตังลดลงอ่ะ
ไม่ต้องพูด
อ้าวอะไรไม่พูดอะไรเลย ทำไมมันไม่ให้พูดนะผมมีสิทธิ์ที่จะพูด ผมมีสิทธิเสรีภาพครับครับ
ไอคนมีเป็นสิบสิบล้านนะไม่ต้องพูด
เซเบอร์มี มอสไม่มี
ปืนพังเหรอ มาแล้ว
งั้นเครื่องบินฝรั่งเศสคุณออม
ต้องเศษเหรอเอาคันไหนอะ
เปอร์เมทีเออร์ บี สอง
มีฮะ
ปอนเตรียมซับพี่
เหลือแค่ภาคปืนครับ
เหลือแค่ปืนเอ้ยเหลือเหลือเหลือแค่รถถังครับผม
ปืนนะเหลือแค่ปืน
ก็ปืนมันมีอยู่จริง
ไปครับ
มันนั่นนะ อ๋อไม่ใช่
ปอนอยู่นิ่งไว้นะปอนเดี๋ยวเต็มเต็มซับพี่นะ
มามาสาม
เพราะมันชอบเปลี่ยนเรื่อยๆมันชอบเปลี่ยน
แต่เมื่อกี้มันก็สองครับ
มาแล้วอาราโดฮะพีแปดสามวันพอ
โอ้โชคดีครับไม่เจอกัน
คุณซุป
โชคดี
พีแปดสามสาม
บีแปด บีเก้า
บีเก้าเหรอบีเก้าบีเก้าสามลำไอ้เหี้ย
กระจายกระจายเห็นแล้วกระจายสิครับ
รถถังไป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 
กระจายสิครับรออะไรล่ะครับพี่
เจอกันครับ
ลูกหมู
ยิงไล่มันยิงไล่มัน
เออเอครับผมอย่าขาตายครับเอเออย่าขาตายวิ่งตลอดครับวิ่งวิ่งวิ่ง
ก็ได้อยู่ก็ได้อยู่ก็ได้อยู่ เจ็ดแม่รอบนี้มึงเอา bomber เลยเหรอ
พีแปดหรอทำไมทรงมันเหมือนพวก
ขึ้นหน้าขึ้นหน้าขึ้นหน้า
บีเก้าบีเก้า
ขึ้นหน้าหน่อย
ที่รถถังที่
ใครมีปืนบนป้อมปืนบนหัวก็ช่วยช่วยยิงก็ช่วยช่วยไปครับผม เอ็ม สาม แบตรี่หรืออะไรถึงนี้ยิงไปได้ครับผมยิงช่วย เอ เอ ก่อน
ปืนร้อนปืนร้อน
ไม่ใช่สงครามโลกไงวะเนี่ย
เสียวจะปูพรมพี่
ปูพร้อมอยู่แล้วไม่ต้องห่วง
ติดไฟหนึ่งครับโอ้โหทิ้งเยอะเลยพี่
น่าจะปูพรมอ่ะ
ปูพรมอ่ะ
โอ้โห
เอาสอง
เอา
ลำหนึ่งทิ้งแล้วนะอีกลำหนึ่งทิ้ง ลำแรกเหมือนมาดูพวกห้าร้อยอีกลำเหมือนมาดูพวก
ตูสี่สอง
ตัวสี่
พวกหลักพันนะ
เอ๊ะทำไมเสียงมันใกล้ๆวะ
มันล่วงพี่
ตูสี่สาม
ตัวสี่ตัวสี่สามล
อ่าใช่สอุ้ย
ชุดสีค่าซ่อมเท่าไหร่นะพี่
แพงอยู่อะ
แต่ก็ไม่เท่า บี ดี สองห้าเอ้บีสองเก้า
ไม่เท่า โอเคแล้วถังไปเลยไปเลยไปเลย bomber เคลียร์แล้วโอ้ย
เรียกว่าทีมคนรวยได้ไหมพี่